นอกจากลงพื้นที่ไปดูแล ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรแล้วนะคะก็ต้องดูแลกลุ่มเปราะบางด้วย
ครับ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุกลุ่มคนพิการ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประกาศเลยนะคะ บอกว่าจะหนุนอารยสถาปัตย์ดันไทยเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวของคนพิการทั่วโลก พร้อมกับโชว์เข็นวีลแชร์ขึ้นเขาวังชมวิวเมืองเพชรบุรีค่ะ เรียกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยนะคะ ได้ประโยชน์ไปอย่างมากนะคะเพราะว่านอกจากไปดูแลคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบางแล้ว ยังไปส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยเป็นการ
ครับ
collab กันอีกแล้ว
อืม
ทำงานร่วมกันระหว่างพม.และกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ คุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ลงพื้นที่ครม.สัญจรจังหวัดเพชรบุรี ในโอกาสนี้นะคะก็เป็นประธานเปิดโครงการสานพลังพม.ร่วมแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลงสำหรับพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางในระดับท้องถิ่น โดยมีการมอบงบประมาณสนับสนุนการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุจำนวน ยี่สิบสาม หลัง และสำหรับคนพิการอีก สิบเจ็ด หลัง รวมทั้งมอบบ้านพอเพียงสำหรับผู้มีรายได้น้อย สองร้อยสิบหก ครัวเรือน ยี่สิบเก้า ตำบลค่ะ นอกจากนี้ยังได้ถือโอกาสเยี่ยมชมนิทรรศการของคนทุกช่วงวัย ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี รวมทั้งมีการแสดงสินค้า และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเปราะบางและกลุ่มชาติพันธุ์ด้วย เกิดจากความร่วมมือกันทุกภาคีเครือข่ายเครือข่ายในจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมด้วยทุนทางศิลปะวัฒนธรรมรวมถึงอัตลักษณ์พื้นถิ่นค่ะ จากนั้นได้ไปเยี่ยมชมอารยสถาปัตย์ที่เรียกกันว่า Universal Design สำหรับคนพิการที่พระนครคีรีอำเภอเมืองเพชรบุรีนะคะ นี่แหละกิมมิคไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ เข็นรถวีลแชร์ให้คุณกฤษณะละไลประธานมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลชมรมคนพิการจังหวัดเพชรบุรี ผ่านทางลาดขึ้นลงบนเขาวังที่มาร่วมให้การต้อนรับด้วยนะคะเนี่ยแสดงให้เห็นว่าคนพิการก็สามารถมาเที่ยวได้
ครับ
นะคะ เพราะว่าที่นี่ก็มีการปรับปรุงพื้นที่ให้ทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถมาเที่ยวชมนะนี่คือทรัพยากรของคนทั้งชาติ คุณวราวุฒิบอกว่าต้องขอขอบคุณกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรมและจังหวัดเพชรบุรีที่ได้ช่วยให้พี่น้องคนไทยและชาวต่างชาติทุกคน รวมถึงคนพิการสามารถขึ้นมาถึงยอดเขาแห่งนี้ได้ โดยการทำเป็นอารยสถาปัตย์ที่เป็นมาตรฐาน มีทางลาดไว้บริการคนพิการ แล้วก็มีลิฟต์บันไดสำหรับวีลแชร์ เป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการขึ้นลงบันไดเป็นที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากค่ะทั้งนี้ก็มีการวางแผนในการที่จะทำให้ประเทศไทยเป็น Universal Thailand หรือว่าประเทศที่คนทุกเพศทุกวัยทุกสถานะสามารถเข้าถึงได้ และที่สำคัญที่สุดคือ การท่องเที่ยวของคนพิการทั่วโลกนั้นมีมูลค่าหลายพันล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าประเทศไทยส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ รวมถึงแหล่งวัฒนธรรม ให้คนทุกสถานะเข้าถึงได้ จะสามารถสร้างเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศได้อย่างมหาศาลค่ะ คือบางคน ที่เป็นคนพิการเขามีกำลังซื้อ เขามีกำลังเที่ยวนะคะ แต่ว่าบางพื้นที่ไม่เอื้ออำนวย
อืม
ทั้งๆที่อยากจะไปแต่ถ้าหากว่าแบบนี้มีที่ให้เข็นวีลแชร์ขึ้นไปได้ง่ายสะดวกแบบนี้
ครับ
รับรองว่านักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาแน่นอน
ถูกต้องครับ หรือแม้กระทั่งคนชราก็ตามที่เดินขึ้นบันไดกันไม่ไหว
ใช่
ถึงแม้ว่าจะมีเคเบิลขึ้นไปก็ตามเนี่ยแต่บางทีเรื่องของการขึ้นบันไดเนี่ยอาจจะไม่เอื้ออำนวยสำหรับคนชราเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ